สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ ช่างเป็นความรู้สึกที่น่ายินดี ความเจ็บปวดดูเหมือนจะหายไปในทันใดในขณะนั้น ถังหลินรู้สึกราวกับว่าเสียงคร่ำครวญดังก้องออกมาจากท้องของเขา พลังวิญญาณที่เข้มข้นได้ชำระล้างร่างกายของเขาและหลอมรวมเข้ากับเขา ซึ่งขับเคลื่อนโดยธรรมชาติด้วยพลังสายเลือดของเขาจากนั้นจึงไหลเข้าสู่ช่องท้องของเขาไปสู่แกนวิญญาณที่ก่อตัวขึ้น จิตใจของถังหลินเงียบลงเรื่อยๆ ร่างทั้งหมดของเขาจมอยู่ในการรับรู้ของธาตุ เขาทำสมาธิอย่างเงียบๆ รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของพลังงานทุกอย่างจนกระทั่งเขารู้สึกได้ว่าชีวิตของเขาระเหิดไปจนถึงจุดที่เข้าสู่อีกโลกหนึ่ง แกนวิญญาณเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์ในสิ่งมีชีวิต จากจุดนี้เขาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาอีกต่อไป เขากลายเป็นสิ่งที่เหนือมนุษย์อย่างแท้จริง การก่อตัวของแกนวิญญาณมีผลในการยืดอายุขัยของมนุษย์ธรรมดาหลายศตวรรษ มูลค่าของการดำรงอยู่ของมัน คืออนุสาวรีย์อันยิ่งใหญ่สำหรับกระบวนการฝึกฝนทั้งหมดของวิญญาจารย์ วิญญาจารย์ทุกคนที่สามารถข้ามกฎเกณฑ์นี้ จะมีโอกาสที่จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุด จิตสำนึกของถังหลินค่อยๆซึมเข้าสู่ภายใน เมื่อเวลาของโลกภายนอกและสิ่งอื่นๆหลุดออกจากตัวเขา โลกภายนอกอยู่ใจกลางท้องฟ้า รอยยิ้มบนใบหน้าของโลหิตที่หนึ่งกว้างขึ้น ไม่จำเป็นสำหรับเขาในการควบคุมพลังงานต้นกำเนิดแล้ว เพราะมันยังคงพล่านในทิศทางนั้นด้วยตัวมันเอง หลังจากสร้างสะพานถังเหรินได้ควบคุมการดูดซับพลังงานต้นกำเนิดอย่างสมบูรณ์ ในขณะเดียวกันจางฮวนหยุนสังเกตอย่างเงียบๆ สีหน้าของเขาประหลาดใจมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ใบหน้าของเขาก็แสดงความเสียใจเช่นกัน เขาจะตกลงเงื่อนไขของโลหิตที่หนึ่งอย่างง่ายดายได้อย่างไร เขาควรจะต่อสู้ให้หนักกว่านี้ ตอนนี้ถังเหรินได้รับความโปรดปรานมหาศาลจากโลหิตที่หนึ่ง มันจะไม่ง่ายสำหรับจางฮวนหยุนที่จะรับเด็กคนนี้อีกต่อไป โลหิตที่หนึ่งกล่าวว่า เขากำลังพยายามลดเวลาการฝึกฝนของถังเหริน แต่พวกเขาทั้งหมดเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ ซึ่งรู้ถึงความแตกต่างระหว่างการรับรู้ถึงทะเลแห่งธาตุและพลังธาตุหายาก โลหิตที่หนึ่งกำลังช่วยสร้างรากฐานของถังเหริน ยิ่งไปกว่านั้นถังเหรินจะสามารถดูดซับพลังงานต้นกำเนิดได้เร็วยิ่งขึ้น เมื่อแกนวิญญาณของเขาควบแน่น และเสริมสร้างร่างกายของเขาตั้งแต่เริ่มต้นเร็วขึ้น เวลาล่วงเลยไปถึงวินาทีที่ดวงอาทิตย์เริ่มตกดิน เวลาก็ล่วงเลยไปหนึ่งวัน แสงสีขาวที่ล้อมรอบร่างของโลหิตที่หนึ่งสว่างขึ้นและสว่างขึ้นในความมืด ราวกับพระจันทร์เต็มดวงที่ลอยอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืน ด้วยฐานการฝึกฝนของเขา เขาจะไม่รู้สึกเหนื่อย แม้ว่าเขาจะรักษาสถานะของเขาเป็นเวลา1 เดือน ในทางกลับกัน รอยยิ้มบนใบหน้าของเขากว้างขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปในขณะที่ถังเหรินยังคงดูดซับพลังงาน เขาเป็นสัตว์ประหลาดอย่างแท้จริง จางฮวนหยุนอดไม่ได้ที่จะชมเชยเสียงดัง ในขณะที่ดวงตาของโลหิตที่สามเปล่งประกายด้วยความตื่นเต้น แม้ว่าในตอนแรกจะมีความกังวลมากก็ตาม ความสามารถในการดูดซับพลังงานต้นกำเนิดจำนวนมหาศาล และรักษาไว้เป็นเวลานานเช่นนี้ แสดงว่ารากฐานแกนวิญญาณของถังเหรินนั้น แน่นหนาอย่างยิ่ง และไม่ได้เป็นผลมาจากการบังคับฝ่าฟันอย่างแน่นอน ความสามารถโดยรวมของเขาจะสูงขึ้น เมื่อเขาตื่นขึ้นจากการทำสมาธิ ในขณะที่การรับรู้ถึงพลังวิญญาณของเขาจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเขาใช้เวลาในกระบวนการนี้นานขึ้น นอกจากนี้ การควบแน่นของแกนวิญญาณยังเป็นที่รู้จักกันในนามของกระบวนการเกิดใหม่ของวิญญาณยุทธการต่อสู้ วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาจะได้รับการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพอีกครั้ง ยิ่งเขาใช้เวลากับพลังงานต้นกำเนิดนานเท่าไหร่ วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาก็ยิ่งต้องการวิวัฒนาการมากขึ้นเท่านั้น และมันยังบ่งบอกว่า วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขามีพลังมหาศาล กลางคืนตอนดึกๆ โลหิตที่หนึ่งพูดกับจางฮวนหยุนว่า เจ้าควรกลับไปก่อน ตัดสินโดยวิธีการที่ข้าคิดว่ามันจะดำเนินการต่อไปจนถึงพรุ่งนี้เช้า จางฮวนหยุนส่ายหัวพูดขึ้นว่า ข้าเคยชินกับความเหงา มันหายากที่จะเห็นสิ่งใหม่ที่นี่ ดังนั้นข้าจะต้องเห็นสิ่งนี้ตั้งแต่ต้น ข้าอยากจะดูเด็กคนนี้ และดูว่ามีอะไรพิเศษมาก หลังจากที่แกนวิญญาณของเขาได้ก่อตัวขึ้นแล้ว โลหิตที่หนึ่งยิ้มและพูดว่าถ้าอย่างนั้นก็เหมาะกับตัวเอง เชื่อเถอะว่าโรงเรียนซือไดเคอร์ยังคงคู่ควรกับชื่อเสียงของมัน จางฮวนหยุนเย้ยหยันพูดขึ้นว่า ข้าคิดว่าเจ้ากำลังร้องเพลงสรรเสริญตัวเอง เขาไม่ใช่ศิษย์จากสำนักถังของเจ้าหรือ ทำไมเจ้าไม่ให้เขากับข้าล่ะ ข้าจะแนะนำให้เขาเข้าไปในหอเทพสงครามโดยตรง และทำให้เขาเป็นบุตรแห่งเทพสงคราม บุตรแห่งเทพสงครามจริงๆแล้ว ก็คือผู้สืบทอดในอนาคตของปรมาจารย์หอเทพสงคราม บุตรแห่งเทพสงครามเป็นพรสวรรค์ที่โดดเด่นที่สุด ที่ได้รับพรจากความสามารถทางธรรมชาติจำนวนมากที่สุดในหอเทพสงครามทั้งหมด โลหิตที่หนึ่งพูดด้วยรอยยิ้มว่า เสียดายจริงๆ ที่เจ้ามาช้าเกินไป จางฮวนหยุนยิ้มอย่างเย้ยหยันแต่เขาไม่ได้ผลักดันต่อไป แน่นอนเขารู้ว่าเขาจะไม่มีทางได้ถังโอเหรนจากโลหิตที่หนึ่งแน่นอนขุนเขาไม่รู้จบในตอนกลางคืนนั้นหนาวมาก โดยมีอุณหภูมิต่ำสุด-50 องศาเซลเซียส บริเวณโดยรอบเป็นหิมะสีขาวบริสุทธิ์ แต่ถ้ามีใครตรวจสอบพลังงานบนท้องฟ้าด้วยอุปกรณ์ที่เหมาะสมก็พบว่ามีวัตถุคล้ายกับกระแสวังวนอยู่บนท้องฟ้าเหนือกองทัพเทพโลหิต มันดูดซับพลังงานต้นกำเนิดจากอากาศโดยรอบ กระแสวังวนทำตัวเหมือนช่องทางที่จุดจบของมันถูกพัดพาเข้าไปในห้องนั่งเล่นของกองพันเทพโลหิต ช่องทางนี้กินเวลาเต็มวันและคืนแล้ว ในที่สุดสนธยาก็เริ่มปรากฏขึ้นในระยะไกล ค่ำคืนอันมืดมิดค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้ม และรุ่งสางของอีกวันก็กำลังจะแตกสลาย ทันใดนั้น การแสดงออกของโลหิตที่หนึ่งเปลี่ยนไปเล็กน้อย เพราะเขาสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าแกนวิญญาณของถังโอเหรนกำลังจะเสร็จสมบูรณ์ ขณะที่ความเร็วในการดูดซับพลังงานต้นกำเนิดของถังโอเหรนเริ่มลดลงอย่างรวดเร็ว ในห้องนั่งเล่น ชั้นของเงาโปร่งแสงได้ก่อตัวขึ้นบนผิวของถังโอเหรน มันบางมากจนดูเหมือนลมจะพัดไป ส่องแสงผ่านอย่างแผ่วเบา ภายใต้ผิวหนังของถังโอเหรน เขาหล่อมากอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เขาดูเหมือนจะเต้นแรงด้วยท่าทางที่กล้าหาญยิ่งกว่าเดิม แถบแสงทั้งหมดได้หายไปจากบริเวณท้องของเขาแล้ว และแทนที่ด้วยแกนวิญญาณรูปวงรีที่ส่องประกายแวววาวด้วยสีน้ำเงินที่ดูเหมือนของเหลว ดูเหมือนจะมีเถาวัลย์หญ้าเงินครามสีทองสดใสอยู่ภายในแกนวิญญาณที่แปลกประหลาดที่สุด มีบางอย่างดูเหมือนจะพันรอบหญ้าเงินครามและหมุนรอบเถาวัลย์เหมือนดาวตก ในที่สุดแกนวิญญาณก็กำลังจะเสร็จสมบูรณ์ยิ่งกว่านั้น พลังวิญญาณของเขาทะลุไปถึงระดับ 60 โดยธรรมชาติ ตอนนี้เขาเป็นจักรพรรดิวิญญาณ 6 วงแหวนแล้ว รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของถังโอเหรน เพราะเขาเตรียมวงแหวนวิญญาณไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ความคิดของเขาเปลี่ยนไปเมื่อเขาตระหนักว่า ดอกทิวลิปซึ่งหลับสนิทในบริเวณระหว่างคิ้วของเขาได้ตื่นขึ้นแล้ว แต่ทว่าในขณะที่ถังโอเหรนกำลังเตรียมที่จะเริ่มหลอมรวมวิญญาณดวงที่ 3 ของเขา และครอบครองวงแหวนวิญญาณที่ 6 ของเขา พื้นที่ระหว่างคิ้วของเขาก็เริ่มเปล่งประกาย อย่างแรกมันเป็นจุดแสงสีเขียวจางๆ จากนั้น วงแหวนวิญญาณห้าวงก็ผุดขึ้นมาจากใต้ร่างของเขาทันที วงแหวนวิญญาณสี่วงนั้นเรืองแสงตามปกติ แต่วงแหวนวิญญาณสีเขียวสีทองที่ห้ากำลังเบ่งบานด้วยความเปล่งประกายที่เข้มข้นกว่าเดิม แกนวิญญาณที่เพิ่งก่อตัวในถังโอเหรียญสั่นเล็กน้อย เขารู้สึกราวกับว่ามีบางสิ่งกำลังสั่นสะเทือนในส่วนลึกของแกนวิญญาณของเขา บริเวณระหว่างคิ้วของเขาเริ่มสั่นสะท้านตามการผันผวนของแกนวิญญาณของเขา ความผันผวนของพลังงานเปลี่ยนเล็กน้อยเป็นรุนแรงในเสี้ยววินาที ถังเหรียญรู้สึกมีพลังชีวิตที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเขา ในระหว่างกระบวนการนี้ เขาเปียกโชกอย่างสมบูรณ์ แรงชีวิตที่หนาทึบพุ่งออกมาจากร่างกายของเขาเหมือนน้ำมันระเบิด นี่เป็นครั้งแรกที่เขาสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของเมล็ดพันธุ์ธรรมชาติที่ดอกทิวลิปพูดถึงอย่างแท้จริง มันเป็นเมล็ดพืชสีเขียวเข้มส่องแสงระยิบระยับราวกับมรกตงดงามระหว่างคิ้วของเขา ยอดอ่อนเล็กๆ เริ่มดันออกมาจากเมล็ดมรกต หน่อเล็กๆ เป็นสีทองอร่ามมาก แกนวิญญาณของถังโอเหรนผันผวนเนื่องจากการมีอยู่ของเมล็ดพืช เขามีความรู้สึกคลุมเครือว่ามีบางอย่างถูกเพิ่มเข้าไปในร่างกายของเขา แรงชีวิตที่หนาทึบหล่อเลี้ยงร่างกายทั้งหมดของเขา และทำให้แกนมังกรในอกของเขาเบ่งบานด้วยความเปล่งปลั่ง ถังโอเหรนรู้สึกว่าร่างกายทั้งหมดของเขาเปลี่ยนแปลงไปจากการบำรุงเลี้ยงของพลังงานชีวิตที่หนาทึบในเวลาเดียวกัน แรงแห่งชีวิตที่หลั่งไหลออกมาจากร่างกายของเขาอยู่นอกเหนือการควบคุมอย่างสมบูรณ์ และเปลี่ยนเป็นวงแหวนวิญญาณสีเขียวสีทอง ก่อนที่จะแผ่ขยายออกไป บนท้องฟ้าโลหิตที่หนึ่งพร้อมที่จะกลับไปแล้ว หลังจากเสร็จสิ้นพิธีการ เขาดีใจที่ได้สร้างรากฐานที่แข็งแกร่งเช่นนี้ให้กับแกนวิญญาณของถังโอเดน โดยปล่อยให้เขาดูดซับพลังงานต้นกำเนิดอันหนาทึบนี้เป็นระยะเวลานาน เห็นได้ชัดว่าถังโอเดนทะลุวงแหวนได้ถึงหกวง ศักยภาพของเขานั้นไร้ขีดจำกัด เพราะเขาสามารถควบแน่นแกนวิญญาณของเขาด้วยฐานการฝึกฝนหกวงแหวน นอกเหนือจากพลังสายเลือดอันมหาศาลของเขา ทว่าในเวลาช่วงนี้เองที่สีหน้าของโลหิตที่หนึ่งเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เพราะเขาสัมผัสได้ถึงสิ่งใหม่จากถังโอเหรนที่อยู่ข้างใต้ การดูดซับพลังงานต้นกำเนิดหยุดลงชั่วขณะ แต่ในชั่วขณะต่อมา พลังงานมหาศาลที่หลั่งไหลออกมาอย่างมหาศาล ซึ่งยากจะอธิบายเป็นคำพูด จู่ๆก็พุ่งออกมาจากเบื้องล่าง ความรู้สึกนั้นคล้ายกับน้ำพุแห่งความเยาว์วัยที่ปะทุขึ้นจากพื้นดิน และน้ำพุแห่งชีวิตก็พวยพุ่งขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ระเบิดขึ้นสู่ผิวน้ำก่อนจะกระจายไปทุกทิศทุกทางในพริบตา กองทัพเทพโลหิตทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยพลังที่เฟื่องฟูในช่วงเวลานั้น เขาสัมผัสได้ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วจางฮวนหยุนและโลหิตที่สามต้องสังเกตได้เช่นกัน มันง่ายที่จะสัมผัสกลิ่นอายของมิติห้วงลึกที่นี่ แต่มันยากกว่าที่จะสัมผัสถึงแหล่งชีวิตในสถานที่แห่งนี้ แทบไม่มีพืชพันธุ์ใดๆ ที่สามารถอยู่รอดได้ในดินแดนหิมะที่หนาวเย็นและรกร้างเช่นนี้ จะสามารถเห็นพืชพันธุ์สีเขียวได้ ถ้ามีใครที่ออกจากหุบเขาไม่รู้จบเป็นระยะทางไกล แต่ทว่าพลังงานชีวิตหนาทึบที่พรั่งพรูออกมานั้นชัดเจนเกินไป โลหิตที่หนึ่งเคยมีประสบการณ์เช่นนี้มาก่อน เมื่อเขาอยู่ในส่วนลึกของป่าใหญ่ชิงโต เขาหันศีรษะไปด้านข้าง และสบตากับจางฮวนหยุน เจ้าหน้าที่ระดับสูงสองคนของกองทัพเทพโลหิตต่างก็ตกตะลึง แต่ทว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่า การขยายพลังของแหล่งชีวิตนี้มีประโยชน์อย่างมากต่อทั้งคู่ พลังชีวิตหนาหล่อเลี้ยงร่างกายของพวกเขา พวกเขาทั้งคู่เป็นผู้ชายที่มีอายุเกิน 100 ปีดังนั้น ผลของพลังงานชีวิตที่บริสุทธิ์และหนาแน่นดังกล่าว ที่ฟื้นฟูร่างกายของพวกเขา จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ที่เหนือจินตนาการอย่างแน่นอน จางฮวนหยุนดูดซับพลังงานชีวิตที่กระจายไปในอากาศ โดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย ขณะที่เขาทำเช่นนั้น เขาก็ตะโกนไปทั่วทั้งค่ายทหาร เสียงของเขาคล้ายกับเสียงของฟ้าร้องในฤดูใบไม้ผลิ ทุกคนเริ่มนั่งทำสมาธิ แม้ว่าพวกเขาจะไม่แน่ใจว่าพลังงานชีวิตหนาทึบนี้มาจากไหน แต่แน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ที่ถังโอเหรินจะอ้างสิทธิ์ด้วยตัวเขาเอง แท้จริงแล้ว พลังแห่งชีวิตอาจเป็นประโยชน์อย่างมากต่อพวกเขาทุกคน การอัดฉีดของพลังชีวิตที่หนาทึบเช่นนี้ จะทำให้ร่างกายของทุกคน ฐานการฝึกฝนพลังวิญญาณและแม้กระทั่งพลังชีวิตสามารถยกระดับขึ้นอย่างก้าวกระโดด ผลที่ได้ชัดเจนที่สุดสำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บภายใน พลังแห่งชีวิตเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ แต่มันเบ่งบานได้ไม่ถึง 20 วินาที จู่ๆก็เกิดแรงดูดที่น่าสะพรึงกลัวมาจากใต้ดิน พลังงานต้นกำเนิดที่รวบรวมโดยโลหิตที่หนึ่งก่อนหน้านี้ ยังไม่ได้สลายไปอย่างสมบูรณ์ เมื่อถูกดูดโดยแรงดูดมหาศาลในครั้งเดียว เหมือนกับปลาวาฬที่สูดดมน้ำ พลังงานชีวิตยังคงเบ่งบาน แต่การดูดซับพลังงานต้นกำเนิดทำให้โลหิตที่หนึ่งตกใจ เพราะเขารู้สึกราวกับว่าพลังวิญญาณของเขาถูกดูดออกไป เอาให้เขาประหยัดพลังงาน จางฮวนหยุนตะโกนอย่างรวดเร็วในขณะที่โบกมือ และปลดปล่อยพลังวิญญาณของเขาเพื่อส่งพลังงานต้นกำเนิดไปในทิศทางที่ถูกต้อง ปฏิกิริยาของโลหิตที่หนึ่งตามหลังเขาเพียงก้าวเดียว ในขณะที่เขารวบรวมพลังงานต้นกำเนิดในท้องฟ้าอีกครั้ง และส่งมันลงมา พวกเขาสามารถดูดซับพลังงานต้นกำเนิดได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นในระหว่างการฝึกฝน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมากที่จะใช้พลังงานต้นกำเนิดเพื่อยกระดับฐานการฝึกฝนของพวกเขา ทว่ากลับเป็นคนละกรณีกับพลังงานแห่งชีวิต การคงอยู่ของพลังงานชีวิตสามารถหล่อเลี้ยงร่างกายของมนุษย์ได้โดยตรงที่แกนกลางของมัน ไม่เพียงแต่สามารถจัดหาพลังชีวิตได้มากขึ้นเพื่อยืดอายุของพวกเขาเท่านั้น แต่ยังสามารถพัฒนาคุณภาพและรูปแบบทางกายภาพได้อีกด้วย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพลังงานชีวิตเป็นพลังงานระดับสูงสุดที่มีอยู่จากพลังงานทุกประเภท เป็นที่ต้องการของสิ่งมีชีวิตทุกรูปแบบ แต่สิ่งมีชีวิตนี้หมายถึงในทวีปโต้หลัว และอาจไม่จำเป็นต้องไปใช้กับสิ่งมีชีวิตในมิติห้วงลึก ไม่มีอะไรจะคุ้มค่าไปกว่าการแลกเปลี่ยนพลังงานต้นกำเนิดกับพลังงานชีวิตจำนวนมหาศาล และด้วยเหตุนี้จึงมาถึงคำเตือนของจางฮวนหยุนก่อนหน้านี้ โลหิตที่สามเป็นคนฉลาด เธอบังคับพื้นฐานการฝึกฝนของเธอทันที เพื่อช่วยถ่ายทอดพลังงานต้นกำเนิด กระแสวังวนต้นกำเนิดดั้งเดิมขยายใหญ่ขึ้นหลายเท่าในทันที พลังงานต้นกำเนิดถูกนำทางและจ่ายให้กับบุคคลที่อยู่ด้านล่าง ผ่านความร่วมมือของมหาอำนาจทั้งสาม ไม่มีความจำเป็นสำหรับพวกเขาที่จะบังคับพลังงานต้นกำเนิดให้ไหลลงสู่ด้านล่าง เพื่อรับพลังงานทำลายล้างที่น่าสะพรึงกลัวที่ปรากฏด้านล่างพวกเขา มันเริ่มดูดซับธรรมชาติและรุนแรงเหมือนมิติห้วงลึก ถังเหรินไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นในขณะที่เขาสูญเสียการควบคุมร่างกายของเขาไปชั่วขณะ เขาไม่สามารถสื่อสารกับดอกทิวลิปได้ แต่เขารู้สึกราวกับว่ามีรูเปิดบนหน้าผากของเขา มันลึกเท่ากับเหวที่ไม่มีก้นบึ้ง หลุมที่มีโพรงนี้ใช้พลังงานทั้งหมดอย่างดุเดือดในบริเวณโดยรอบ และเขารู้สึกได้ว่าพลังงานนี้กำลังซึมซาบเข้าสู่เมล็ดพันธุ์ธรรมชาติ เมล็ดพันธุ์แห่งธรรมชาติได้ปลดปล่อยพลังชีวิตอันเข้มข้น เพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายของเขาพร้อมกับสิ่งอื่นๆในโลกภายนอกเมื่อมันกระจายออกไป ดูเหมือนว่าเมล็ดพืชกำลังพยายามหาบางสิ่งอย่างสิ้นหวัง พลังชีวิตที่หนาแน่นทำให้ถังโอเรนได้รับประโยชน์สูงสุดอย่างไม่ต้องสงสัย เนื่องจากมันถูกปลดปล่อยออกมาหลังจากบำรุงร่างกายของเขาเท่านั้น และถังโอเรนได้ดูดซับแก่นแท้ของมัน วงแหวนวิญญาณสีเขียวสีทองของถังโอเรนสว่างมากจนเกือบหยดสี หลังจากดูดซับรัศมีแห่งชีวิตหนากว่า1 ใน 3 เกี่ยวกับวงแหวนวิญญาณนี้ถังโอเรนได้ละทิ้งมันอย่างสมบูรณ์ มีเพียงครั้งเดียวที่เขาเคยใช้มันนั่นก็คือการได้รับความช่วยเหลือจากพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดยิ่งไปกว่านั้น เขาสัมผัสได้ว่าวงแหวนวิญญาณสีเขียวสีทองสามารถควบคุมพืชในพื้นที่ขนาดใหญ่ได้ ดังนั้นเขาจะต้องดูดซับพลังงานจำนวนมหาศาลเข้าสู่ร่างกายของเขา ในความคิดของเขา เขาอาจไม่สามารถควบคุมพลังที่น่าเหลือเชื่อได้เพียงพอ แม้ว่าเขาจะไปถึงระดับราชทินานามพรหมยุทธ์แล้ว เว้นไว้แต่อย่างอื่นถึงกระนั้นณจุดนั้น เขาสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่า วงแหวนวิญญาณสีเขียวสีทองเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเขา มันเริ่มหลอมรวมเข้ากับรูปร่างของเขา ทำให้เขารู้สึกถึงความแข็งแกร่งของมัน และค่อยๆทำให้เขาสามารถควบคุมมันได้ นี่เป็นประโยชน์จากการมีอยู่ของแกนวิญญาณหรือไม่ เมื่อร่างกายของเขาไม่สามารถควบคุมได้ เขาทำได้เพียงสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงภายนอกอย่างเงียบๆ ในขณะที่ดูดซับพลังชีวิตเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายของเขา และทำให้ทั้งแกนวิญญาณและแกนมังกรของเขามีเสถียรภาพ แกนมังกรยังดูดซับพลังชีวิตอย่างรวดเร็ว โดยเติบโตจนมีขนาดเท่ากับแกนวิญญาณของเขา แกนหลักทั้งสองเชื่อมโยงกันด้วยสะพานแห่งพลังชีวิต และเริ่มสื่อสารกันเป็นครั้งแรก การผสมผสานของพลังงานที่แตกต่างกันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่โดยการหลอมรวมกัน แต่โดยการทำให้พวกมันมีปฏิกิริยาต่อกัน ล้อมรอบด้วยพลังชีวิตถังเหรินรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงระหว่างแกนทั้งสองนี้ เขารู้สึกได้ชัดเจนว่าร่างกายของเขากำลังถูกเปลี่ยนแปลง ร่างกายทั้งหมดของเขาถูกแช่อยู่ในกระบวนการวิวัฒนาการ ชีวิตช่างอัศจรรย์จริงๆ เมื่อเวลาผ่านไปถังเหรินก็รู้สึกได้ชัดเจนขึ้น ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่และบุคลากรของกองทัพเทพโลหิต ต่างก็หมกมุ่นอยู่กับการรับการพัฒนาของพลังชีวิต เนื่องจากพวกเขาสามารถรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของพวกเขาได้เช่นกัน หลงยูเซียนั่งสมาธิบนเตียงของเธอ พร้อมกับมีแสงจางๆออกมาจากผิวกายของเธอ ผิวของเธอสว่างกระจ่างใสขึ้นกว่าเดิมในขณะที่รูปร่างหน้าตาของเธอก็ดูสวยขึ้น พลังวิญญาณของเธอเปลี่ยนไปภายใต้อิทธิพลของพลังชีวิตที่มีต่อเธอ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ